วันนี้เราจะมาเจาะลึกบริษัทเทคโนโลยีที่น่าสนใจมาก ๆ แห่งหนึ่งครับ ที่กำลังจะเข้ามาปฏิวัติวงการความปลอดภัยสาธารณะเลยทีเดียว บริษัทนั้นก็คือ Axon Enterprise ครับ หลายคนอาจจะคุ้นชื่อนี้จากปืนไฟฟ้า TASER ใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยตอนนี้เขาไปไกลกว่านั้นเยอะมากครับ เขากำลังสร้างตัวเองให้กลายเป็นระบบปฏิบัติการ หรือ Operating System สำหรับหน่วยงานตำรวจและการบังคับใช้กฎหมายทั่วโลกเลยครับ เอาละครับ เพื่อให้เห็นภาพว่าเทคโนโลยีของ Axon เนี่ยมันทั้งทรงพลังแล้วก็น่าสนใจขนาดไหน เราจะขอเริ่มต้นด้วยเรื่องราวแปลกๆสักเรื่องหนึ่งก่อน แต่เรื่องนี้แหละครับ ที่จะเผยให้เห็นถึงศักยภาพแล้วก็จุดอ่อนของเทคโนโลยี ที่กำลังจะเป็นหัวใจสำคัญของ Axon ในอนาคตครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิดเลยเลย ที่เมืองฮีเบอร์ รัฐยูทาห์สหรัฐอเมริกา มันเกิดเหตุการณ์ที่ เอ ไอ ซึ่งทำหน้าที่ถอดเสียงจากกล้องติดตัวของตำรวจเพื่อเอามาเขียนรายงานนะครับ ดันไปได้ยินเสียงหนังการ์ตูนของดิสนีย์เรื่อง The Princess and the Frog ที่เปิดอยู่ใกล้ๆผลก็คือมันเอาไปสรุปในรายงานเลยครับว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้กลายร่างเป็นกบไปซะอย่างนั้น เรื่องนี้ถึงจะดูตลกนะครับ แต่มันชี้ให้เห็นพลังของ เอ ไอ ที่กำลังจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงวงการนี้ไปตลอดกาลเลยครับ และคำถามสำคัญก็คือ แล้วบริษัทไหนกันล่ะ ที่เป็นเจ้าของซอฟต์แวร์ เอ ไอ สุดล้ำที่ชื่อว่า Draft One ตัวนี้คำตอบก็คือ Axon นั่นเองครับ เรื่องราวนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมาก ๆ เลยนะครับ ในการทำความรู้จักกับบริษัทที่ไม่ได้มีแค่ฮาร์ดแวร์ แต่กำลังก้าวเข้าสู่การเป็นบริษัทซอฟต์แวร์และ เอ ไอ แบบเต็มตัว เอาละครับ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่า Axon ไม่ได้เพิ่งจะมานะครับ เดิมทีบริษัทนี้คือ Taser International ที่ดังมาก ๆ เรื่องปืนไฟฟ้า แต่ว่าวิสัยทัศน์ของผู้บริหารเนี่ยเขามองการไกลกว่านั้นเยอะครับ เขาไม่ได้อยากจะขายแค่อุปกรณ์ แต่ต้องการสร้างสิ่งที่เรียกว่าระบบนิเวศ หรือ Ecosystem ที่ครอบคลุมทุกอย่างเลย ภาพนี้แสดงให้เห็นโมเดลธุรกิจที่ฉลาดมาก ๆ ของ Axon เลยครับ คืออุปกรณ์ทุกชิ้นของเขาไม่ว่าจะเป็นปืน TASER กล้องติดตัว กล้องติดรถ หรือแม้กระทั่งโดรน ทั้งหมดนี้ไม่ได้ทำงานแบบตัวใครตัวมันนะครับ แต่มันถูกออกแบบมาเพื่อป้อนข้อมูลวิดีโอและเสียงทั้งหมดเนี่ยกลับเข้าไปยังศูนย์กลางข้อมูลบนคลาวด์ที่ชื่อว่า Axon Cloud หรือ evidence dot com นี่แหละครับคือหัวใจของธุรกิจเขาเลย แล้วการสร้าง Ecosystem แบบนี้ขึ้นมามันเจ๋งยังไง คือมันทำให้ Axon มีความได้เปรียบในการแข่งขันที่แข็งแกร่งมาก ๆ ครับ ซึ่งในโลกของการลงทุน เราเรียกสิ่งนี้ว่าคูเมืองทางเศรษฐกิจหรือ Economic Moat เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่าคูเมืองของ Axon เนี่ยมันแข็งแกร่งขนาดไหน สำหรับนักลงทุนมือใหม่นะครับคำว่าคูเมืองทางธุรกิจ ก็คือความได้เปรียบที่ทำให้คู่แข่งเนี่ยเข้ามาตีตลาดได้ยากมากๆครับ ลองนึกภาพปราสาทที่มีคูน้ำล้อมรอบป้องกันศัตรู นั่นแหละครับ อารมณ์เดียวกันเลย กลยุทธ์การสร้างคูเมืองของ Axon นี่น่าสนใจมากครับ ลองคิดตามนะครับ เริ่มจากหน่วยงานตำรวจซื้อฮาร์ดแวร์ไปใช้ก่อน จากนั้นข้อมูลหลักฐานทั้งหมดก็จะถูกส่งไปเก็บที่แพลตฟอร์ม cloud evidence dot com พอใช้ไปสักพัก แพลตฟอร์มนี้ก็จะกลายเป็นส่วนสำคัญที่ขาดไม่ได้ในการทำงานประจำวันไปเลย และจุดนี้แหละครับที่ทำให้การจะเปลี่ยนไปใช้ระบบของคู่แข่งมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เพราะว่าต้นทุนในการย้ายข้อมูลหลักฐานที่มันมหาศาล แล้วยังต้องมาฝึกอบรมคนใหม่ทั้งหมดอีกมันสูงเกินไปครับ นี่แหละครับที่เรียกว่า high switching cost และถ้าใครยังสงสัยว่ากลยุทธ์ lock in ลูกค้าเนี่ยมันได้ผลจริงเหรอ ดูตัวเลขนี้เลยครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์นี่คืออัตราการรักษาฐานรายได้สุทธิหรือ net revenue retention พูดง่ายๆก็คือลูกค้าเก่าไม่หนีไปไหน แถมยังยอมจ่ายเงินเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ในแต่ละปีเพื่อใช้บริการใหม่ๆเพิ่มเติมอีกด้วย โอ้โห นี่คือความเหนียวแน่นของลูกค้าที่น่าทึ่งมากๆครับ ยังไม่หมดนะครับ คูเมืองของ Axon ยังมีอีกชั้นหนึ่งที่เรียกว่าผลกระทบจากเครือข่ายหรือ Network Effect อีกด้วย ลองนึกภาพตามนะครับ พอสถานีตำรวจใช้ระบบของ Axon เก็บหลักฐานดิจิทัล มันก็เหมือนบีบให้ฝั่งอัยการและศาลต้องเข้ามาใช้แพลตฟอร์มเดียวกันเพื่อจะดูหลักฐานเหล่านั้นได้ ทีนี้ยิ่งมีคนในกระบวนการยุติธรรมเข้ามาใช้มากเท่าไหร่ แพลตฟอร์มนี้ก็ยิ่งมีคุณค่ามากขึ้น แล้วก็จะกลายเป็นมาตรฐานของอุตสาหกรรมไปโดยปริยายทำให้คู่แข่งรายใหม่ๆ เจาะเข้ามาได้ยากขึ้นไปอีกครับ เอาละครับ เราย้อนกลับมาที่เรื่องกบตอนต้นกันอีกครั้ง ตอนนี้คงจะเห็นภาพแล้วนะครับว่า เอ ไอ ไม่ใช่แค่เรื่องตลกขำๆ แต่มันคือแกนหลักในกลยุทธ์การเติบโตของ Axon ในอนาคตเลยทีเดียว เพราะว่ามันกำลังจะเข้ามาแก้ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของวงการตำรวจในปัจจุบันครับ รู้ไหมครับว่าปัญหาใหญ่ที่หน่วยงานตำรวจทั่วโลกกำลังเจออยู่ก็คือ ภาระงานเอกสารที่เยอะมากๆเลยครับ ข้อมูลนี้ชี้ให้เห็นเลยว่าเจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลาทำงานเกือบครึ่งหรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ไปกับการนั่งเขียนรายงาน ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเวลาที่ควรจะใช้ไปดูแลความปลอดภัยในชุมชน มันหายไปเยอะเลย และนี่คือจุดที่ เอ ไอ ของ Axon เข้ามามีบทบาทสำคัญครับ ซอฟต์แวร์อย่าง Draft One เนี่ยมันทำหน้าที่เป็น Force Multiplier หรือถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือตัวทวีคูณกำลังนั่นแหละครับ มันช่วยถอดเสียงจากกล้อง แล้วก็ร่างรายงานตำรวจให้แบบอัตโนมัติทำให้เจ้าหน้าที่ประหยัดเวลาไปได้มหาศาลเลย แล้วก็มีเวลาออกไปทำงานที่สำคัญกว่า นั่นก็คือการดูแลประชาชนครับ พอเห็นกลยุทธ์ที่แข็งแกร่งแบบนี้แล้ว เรามาดูกันดีกว่าครับว่ามันสะท้อนออกมาในตัวเลขทางการเงินได้น่าสนใจแค่ไหน กราฟแท่งนี้บอกอะไรได้ชัดเจนมากเลยครับ จะเห็นว่ารายได้จากฝั่งซอฟต์แวร์และบริการเนี่ยเติบโตสูงถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ในขณะที่รายได้จากฮาร์ดแวร์ดั้งเดิมอย่าง TASER โตแค่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นี่เป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากว่า Axon กำลังเปลี่ยนผ่านตัวเองไปสู่การเป็นบริษัทซอฟต์แวร์ที่มีรายได้ต่อเนื่อง และมีอัตรากำไรสูงขึ้นได้สำเร็จแล้ว ตารางนี้ยิ่งตอกย้ำความแข็งแกร่งเข้าไปอีกครับ รายได้รวมโต สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์รายได้ประจำปีแบบต่อเนื่องหรือ เอ อาร์ อาร์ ก็โตถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แต่ที่ผมว่าพีคที่สุดเลยคือบรรทัดสุดท้ายครับ ยอดจองตามสัญญาในอนาคต หรือ Backlog ที่สูงถึง หนึ่งจุดหนึ่งสี่ หมื่นล้านดอลลาร์ ลองนึกดูนะครับ นี่คือรายได้ในอนาคตที่บริษัททำสัญญาไว้แล้ว และจะทยอยรับรู้ไปอีกหลายปีข้างหน้า เป็นการการันตีความแน่นอนของรายได้ที่หาได้ยากมากๆ ในบริษัทเทคโนโลยีครับ และแน่นอนครับว่าความแข็งแกร่งขนาดนี้ก็ไปเข้าตานักวิเคราะห์ใน Wall Street เต็มๆ จากข้อมูลจะเห็นว่านักวิเคราะห์ สิบสอง รายพร้อมใจกันให้คำแนะนำซื้ออย่างยิ่ง โดยให้ราคาเป้าหมายเฉลี่ยไว้ที่ แปดร้ ร้อยหกจุดห้าศูนย์ ดอลลาร์ ซึ่งก็ถือว่าเป็นมุมมองเชิงบวกอย่างมากเลยครับ และคู่แข่งล่ะ คู่แข่งหลักของ Axon ก็คือยักษ์ใหญ่อย่าง Motorola Solution ครับ แต่ถ้าดูดีๆ จะเห็นว่าโมเดลธุรกิจต่างกันชัดเจนเลย Axon จะเน้นสร้างระบบนิเวศซอฟต์แวร์ที่ครบวงจรและเติบโตสูง ในขณะที่ Motorola ยังคงเน้นธุรกิจฮาร์ดแวร์พวกวิทยุสื่อสารแบบดั้งเดิมเป็นหลัก ซึ่งทำให้ Axon อยู่ในสถานะของผู้สร้างนวัตกรรมที่กำลังเข้ามาเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมครับ แต่แน่นอนว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับสำหรับ Axon ความเสี่ยงหลักๆ ที่ต้องจับตาดูก็คือ การให้ค่าตอบแทนพนักงานในรูปแบบหุ้นในปริมาณที่สูง ซึ่งถึงแม้จะเป็นเรื่องปกติของบริษัทเทค แต่มันก็อาจจะทำให้ตัวเลขกำไรทางบัญชีดูต่ำกว่าความเป็นจริงได้ครับ แล้วก็ยังมีปัญหาภาษีนำเข้าชิ้นส่วนจากจีน ที่อาจจะกระทบต้นทุน และความเสี่ยงจากการเข้าซื้อกิจการใหญ่ ๆ ว่าจะสามารถรวมระบบเข้าด้วยกันได้สำเร็จตามแผนหรือเปล่า มาถึงบทสรุปกันแล้วครับ เราจะเห็นได้เลยว่าเป้าหมายสูงสุดของ Axon นั้นยิ่งใหญ่มาก พวกเขาไม่ได้ต้องการเป็นแค่ผู้ขายอุปกรณ์ แต่ต้องการเป็นระบบปฏิบัติการกลางสำหรับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยสาธารณะเลยครับ และนี่ก็คือคำถามสำคัญที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันต่อครับ ในวันที่ เอ ไอ เข้ามามีบทบาทสำคัญในกระบวนการยุติธรรม ตั้งแต่การรับแจ้งเหตุไปจนถึงการพิจารณาคดีในศาล การที่มีบริษัทเพียงบริษัทเดียวเป็นผู้สร้างและควบคุมระบบปฏิบัติการทั้งหมดนี้ มันจะส่งผลกระทบต่อสังคมของเราอย่างไร นี่คือภาพอนาคตที่ Axon กำลังสร้างขึ้น และเป็นสิ่งที่น่าจับตามองอย่างยิ่งครับ ถูกใจเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่อง Nonstop Investment เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา หุ้นสินทรัพย์น่าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามกันนะครับ และนอกจากนี้หากคุณสนใจในการลงทุนผ่านแอปพลิเคชัน Dime หรือ Webull สามารถกดลิงก์ใต้คลิปนี้เพื่อรับสิทธิพิเศษและหุ้นฟรีได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ แล้วพบกันใหม่ครับ